สวัสดีค่ะ FC แฟนคลับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เดือนเพ็ญ ชาแนลค่ะ สำหรับวันนี้เราก็จะนำข่าวของหนุ่มไรอัลกาจบัณฑิตนะคะ กับผลงานที่จะมีกับยุ้งข้าวเรคคอร์ด กับ3หนุ่มตามคำเรียกร้องกับซิงเกิลแรกของ3หนุ่ม RSF ไรอัล ซัน ฟอร์ม กับการเปิดตัวอย่างเป็นทางการลูกทุ่งเลขท้ายเพลงสนุกสนุก เพลงแดนมันๆ ติดตามรับฟังและรับชม Official Music พร้อมกันในวันอาทิตย์ที่ 25 ธันวาคม 2565 นี้ค่ะ ทาง YouTube ยุ้งข้าวเรคคอร์ด ที่นี่ที่เดียวค่ะ ก็เป็นข่าวน้องไรอันกับน้องฟอร์มน้องซันนะคะ ที่จะมีผลงานร่วมกันทางยุ้งข้าวเรคคอร์ดค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟัง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไป ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ